บ้านแดดแรงไปทางเรื่องแผ่นดินไหวแต่ทางบ้าน นภาไปทางเรื่องแตงโมนะทานไม่หยุดครับเนี่ยเห็นไหม ในคดีแตงโมบังแจ็ค มึงฟังกูไว้นะ มึงเล่นไปเยอะๆเลย เชื่อกูกูการันตี บังแจ็คมึงได้ตังค์ มึงได้เงินไปทำบุญแน่นอนส่งผ่านอันนี้ไปให้บังแจ็คเลย นะ แซน แซนจ๋าแซน แซนจำคำนี้ไว้นะ 19.45 มึงจะไปถ่ายรูปได้ยังไงแซน มึงเสียตังค์ให้บังแจ็คแน่นอนกูบอกเลย บังแจ็ค นะได้ตังค์กูบอกให้ได้ นะรวยนัก <laughs> คนรวยอ่ะมึงรู้ว่าซื้อไม่ได้อย่างเดียวนะเว้ย แม่งซื้ออิสรภาพไม่ได้นะกูจะบอกให้ นะ มันเหลือเกินมันมาก แผ่นดินไหว นะแต่หนูยังไหวอยู่ เอาอะไรมาคิดวะกูไม่เข้าใจไอ้ประเด็นแบบเนี้ย แผ่นดินไหวคนเขาสูญเสียคนเขาแม่งตื่นตระหนก แผ่นดินไหวนะคะแต่หนูยังไหวอยู่จ้าจ้า นะ ขอให้อยู่นะ ขอให้อยู่จริงๆ